ค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะบอกว่ากำหนดข้อมูล สิบ จำนวนดังนี้ สามสิบ สามสิบสอง ยี่สิบแปด สามสิบห้า สี่สิบสอง สี่สิบห้า สี่สิบ สี่สิบแปด ห้าสิบ หกสิบห้า พิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่ ถ้า ดี เจ็ด แทนข้อมูลที่เป็นเดไซน์ที่ เจ็ด และ m แทนค่ามัธยฐานของข้อมูล แล้ว ดี เจ็ด ลบ m เท่ากับ หกจุดห้า ขอไข่บอกว่าค่ากึ่งกลางพิสัยมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ข้อใดถูกต้องบ้าง อันดับแรกที่เราจะทำก็คือเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากค่ะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบห้า สี่สิบแปด ห้าสิบ แล้วก็หกสิบห้า พอเราเรียงเสร็จแล้วนะคะ เราจะหามัธยฐานก่อน เพราะว่ามันง่ายดีค่ะ ในการหาตำแหน่งมัธยฐานก็คือ n บวกหนึ่งส่วนสอง n คือ สิบ บวกหนึ่งหารด้วยสอง ดังนั้น จะได้เท่ากับ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า ก็คือ สองตัวนี้ค่ะ อันนี้ตัวที่ อันนี้ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจุดห้า ก็คือสองตัวนี้อยู่ระหว่างตรงนี้ ก็คือตรงนี้นะคะ ตึ๊ด ก็คือตรงนี้ กับตรงนี้ สองตัวนี้ แล้วก็จะหา สองตัวนี้ก็คือ หามัธยฐาน สี่สิบ บวก สี่สิบสอง ส่วนสอง ก็จะเท่ากับ สี่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็คือสรุปได้ว่า m เท่ากับ สี่สิบเอ็ด ต่อไปจะหาเดไซน์ที่เจ็ด ก่อนที่จะหาเดไซน์นะคะ สีอื่น ก็คือเดไซน์ที่เจ็ด อันดับแรกที่เราจะทำคือหาตำแหน่งก่อน หาตำแหน่ง เดไซน์ที่เจ็ด ก็คือ เจ็ดส่วนสี่ คูณกับ สิบ บวกหนึ่ง ค่ะ พอคำนวณออกมานะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ดจุดเจ็ด หลังจากที่เรารู้ตำแหน่งแล้ว เราก็จะหาเดไซน์ที่เจ็ดได้ ตำแหน่งมันอยู่ที่ตัวที่เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวที่เจ็ดก็อยู่ประมาณตรงนี้ อยู่ประมาณตรงนี้ ทีนี้ มาหาเดไซน์ที่เจ็ดกัน ก็คือ ดี เจ็ด เท่ากับ ตัวที่เจ็ดก็คือ สี่สิบห้า สี่สิบห้า ต่างจาก สี่สิบแปด อยู่ สาม ตรงนี้ก็คือ ต่างกันอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด ก็คือ สี่สิบห้า บวก สาม คูณ ศูนย์จุดเจ็ด เท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง และเรามาพิจารณาจากที่เขาบอกคือ ดี เจ็ด ลบ m เท่ากับ หกสิบห้า เท่ากับ อันนี้บอก เอส ที่เจ็ดคือ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ลบกับมัธยฐานก็คือ สี่สิบเอ็ด เอ็ด เท่ากับ หกจุดหนึ่ง ดังนั้น อันนี้ ผิดนะคะ ต่อมามาหาขอไข่ อันนี้ก็ไก่ อันนี้ก็ไก่ ทีนี้มาหาขอไข่ ค่า เขาบอกว่า เขาบอกว่าค่ากึ่งกลางพิสัยมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ค่ากึ่งกลางพิสัยสูตรก็คือ max ลบ min max บวก max บวก min ส่วนสอง max คือ หกสิบห้า บวก min max คือข้อมูลที่มีค่ามากที่สุดคือ หกสิบห้า min คือข้อมูลที่มีค่าน้อยที่สุดคือ ยี่สิบแปด และหารด้วยสอง จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบสาม ส่วนสอง หรือว่าเท่ากับ สี่สิบหกจุดห้า ดังนั้น อันนี้ก็ผิดนะคะ ดังนั้นข้อนี้ถามว่าข้อใดถูกต้องบ้าง ก็คือกอไก่ ผิด ขอไข่ ผิด ขอบคุณค่ะ